สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะและที่สำคัญใครอยาก add ไลน์ดูดวงตามนี้เลยนะคะทุกคนค่ะถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้ใครเป็นเศรษฐีกันบ้างคะ Congratulation กับทุกคนแต่ถ้าใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรถือว่าเราช่วยรัฐบาลนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้ นะคะเราตั้งชื่อ random ว่านะคะสิ่งที่คุณมีนะคะแต่คนอื่นไม่มีและคนอื่นอยากจะเป็นแบบคุณซะเหลือเกินสิ่งที่ครูบาอาจารย์ของคุณที่ท่านมาบอกว่าสิ่งที่คุณมีแต่คนอื่นไม่มีนะคะและก็มีคนหลายๆคนอยากเป็นแบบคุณนั่นคือสิ่งใดคะนะคะมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พรสวรรค์พรสวรรค์สิ่งที่คุณมีแต่คนอื่นไม่มีนะคะก็คือพรสวรรค์ของคุณนั่นเองนะคะไม่ได้มาง่ายๆคำว่าพรสวรรค์นะคะนี่คือ judgment นะคะพรสวรรค์ของคุณล้วนๆที่พกติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดทุกคนมีทักษะความสามารถแตกต่างกันคุณก็เป็นหนึ่งนะคะคุณเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีพรสวรรค์และพรสวรรค์กำลังจะนำพาคุณลองคิดดูนะคะสิ่งต่างๆที่คุณเกิดมาแล้วอยู่ดีๆคุณก็ ทำอะไรอย่างไม่เคยทำแต่คุณก็ทำประสบความสำเร็จนี่คือพรสวรรค์พรสวรรค์ในเรื่องอะไรคะในเรื่องนี้ค่ะนะคะ Knight of Pentacles ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณเป็นคนที่คิดรอบคอบศึกษาหาความรู้ให้เชี่ยวชาญก่อนที่จะลงมือทำนั่นเองเหมือนตอนนี้นะคะคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณอยากทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะคุณต้องหาข้อมูลที่ชัดเจนนะคะหาผลได้ผลเสียนะคะวางรูปแบบแบบแผนนี่คือตัวตนของคุณสิ่งที่ทุกคนนะคะอยากจะมีเหมือนคุณคือพรสวรรค์พรสวรรค์และพรแสวงคุณเป็นมีพรสวรรค์แล้วคุณยังมีพรแสวงแสวงหาสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณสิ่งนั้นนะคะจะนำพาคุณคิดว่าทำยังไงนะคะเมื่อคุณได้สมมุติว่าคุณมีแอปเปิลอยู่ตรงนี้คุณจะทำไงให้แอปเปิลตัวนี้มีราคาสูงสุดคุณก็ศึกษาหาตำรานี่แหละค่ะคำว่าพรสวรรค์และพรแสวงของคุณคุณไม่ใช่มีแค่พรสวรรค์แต่คุณมีพรแสวงด้วยนั่นเองนะคะนี่ค่ะ สิ่งที่หลายๆคนต่างอิจฉาและอยากมีแบบคุณนั่นเองการฝึกฝนเพียรพยายามเป็นสิ่งสำคัญและความมีวินัยนะคะความมีวินัยเท่านั้นนะคะถ้าคุณอยากเก่งถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องมีวินัยในการจัดการชีวิตของคุณนั่นเองค่ะและในตอนนี้เวลานี้สิ่งสำคัญนี้นะคะเรื่องใดที่ครูบาอาจารย์พรสวรรค์ที่เกิดมาพร้อมกับคุณและพรแสวงที่คุณกำลังกระทำอยู่ตรงนี้จะบังเกิดให้คุณได้รับสิ่งใดในเร็ววันนี้คะมาค่ะ ค่ะนี่คือ Six of นะคะ Six of Swords นะคะการพัฒนาตัวเองออกไปสู่โลกกว้างเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อได้เรียนรู้เหตุการณ์ใหม่ๆนี่แหละค่ะถ้าคุณอยู่กับที่นะคะถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็จะไม่เกิดนะคะพรแสวงให้กับคุณแม้ว่าคุณจะมีพรสวรรค์ก็ตามคุณจะต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโลกใบใหม่ที่โลกใบนี้นะคะมันจะเหมาะสมกับคนที่มีพรแสวงเท่านั้นมันจะไม่เหมาะสมกับคนที่มีแค่พรสวรรค์แต่คุณมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณมีพรสวรรค์มีครบทั้งสองอันแล้วคุณก็ต้องฝึกฝนพยายามก้าวไปสู่โลกใหม่ๆลงมือทำพัฒนาตัวเองให้มีความสามารถยิ่งขึ้นถ้าคุณอยากเป็นแบบไหนนะคะคุณก็ต้องก้าวไปสู่ในจุดนั้นเสมือนว่าตัวคุณได้เป็นคนคนนั้นแล้วนั่นเองถ้าคุณอยากมีความสุขคุณก็ต้องสร้างความสุขให้ตัวเองก่อนก่อนที่จะไปเรียกร้องให้คนอื่นมาสร้างความสุขให้กับคุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนับจากนี้ นะคะพรสวรรค์ของคุณเกิดแล้วพรแสวงของคุณเกิดแล้วเงินทองสิ่งที่คุณปรารถนานะคะนี่คือแสงตะวันแห่งวันใหม่ Six of นะคะ Six of Swords นะคะการพัฒนาตัวเองการ balance ชีวิตตัวเองพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่โลกที่สวยงามโลกใบใหม่โลกไม่ได้สวยโลกไม่ได้ใจดีกับคนที่อ่อมกับคนที่ยมโลกจะใจดีกับคนที่พัฒนาตัวเองกับคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรนั่นเองนะคะและนี่คือ The Sun นะคะใหม่ของคุณเกิดแล้วฟ้าใหม่ครั้งนี้เกิดในปี68นะคะเกิดในปี68จงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะคะตอนนี้คุณได้มาดูคลิปนี้แสดงว่าคุณ balance ตัวเองได้แล้ว The Sun ความสุขครั้งใหม่ชีวิตครั้งใหม่ครอบครัวของคุณจะมีความสุขอีกรอบหนึ่งในปี68นั่นเองนะคะเราบอกเลยนะคะนับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะคนที่มีครอบครัวครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งด้วยอะไรคะด้วยคุณที่ balance ชีวิต balance จิตใจ balance ความสุขสร้างความสุขให้กับตัวเองเป็นแล้วนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณปรารถนานะคะไม่ใช่แค่วอนขอคุณต้องลงมือทำด้วยนั่นเองต่อค่ะ 3 ทีนะคะ Three of Swords นะคะ balance เรื่องสภาวะจิตใจเห็นไหมคะ The Sun ออกมานะคะ แล้วก็นะคะ Three of Swords ออกมา Three of Swords ออกมาบอกว่าให้คุณเข้าใจตัวเอง ถ้าคุณยังไม่ balance ตัวเองหลายๆคนนะคะ อยากเป็นเหมือนคุณมีหลายๆคนอยากได้รับโอกาสแบบคุณ หลายๆคนมองมาที่คุณมองคุณเป็นไอดอลแล้วใช่ไหนเลย คุณถึงนะคะไม่รักตัวเอง ทั้งที่หลายๆคนเขาก็อยากเป็นแบบคุณมากมายซะเหลือเกิน นับจากนี้นะคะ Three of Swords เรื่องสภาวะจิตใจของคุณนะคะ คุณอาจจะอ่อม คุณอาจจะยม แต่ไม่นานนะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้นะคะ นี่คือคลิปสำหรับคุณโดยตรงนั่นเอง คนอื่นหลายๆคนเขาอยากมีกับคุณ เขาอยากเป็นแบบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเกิดสภาวะจิตใจ Three of Swords นะคะ เรื่องครอบครัวปัญหาครอบครัว หรือปัญหาการงานหรือคุณสร้างนะคะ บางทีคุณก็สุขมากเกินไป คุณก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง นั่นแหละค่ะ นี่คือนะคะ เขาเรียกว่าการ balance นะคะ บางสิ่งบางอย่างจังหวะชีวิตที่เข้ามา มันมาสอนให้คุณได้เติบโตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ค่ำคืนนี้ให้คุณได้รู้เลยว่าสิ่งต่างๆ คุณได้เลือกมาแล้วก่อนที่คุณจะลงมาเกิดนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ คุณเลือกเอานี่คือ Two of Pentacles นะคะ บางคนอ่อมบางคนยมนะคะ เกี่ยวกับปัญหาในเรื่องครอบครัวกับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเงิน ตอนนี้คุณมองดูบ้านหลังใหม่ของคุณครอบครัวของคุณ คุณอยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านเป็นคฤหาสน์คุณอยากให้บ้านหลังนี้เป็นเหมือนเดิมหรือเป็นคฤหาสน์คุณเลือกเอานะคะ บ้านหลังใหม่อนาคตใหม่ของคุณขึ้นอยู่กับที่คุณเลือกเมื่อพรสวรรค์มาถึงคุณแล้ว คุณต้องแสวงหาแสวงให้ครอบครัวของคุณมีความสุข เมื่อ คุณได้ดูคลิปนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนจักรวาลเหมือนครูรุครูบาอาจารย์ มาบอกมาสอนให้คุณได้รู้ว่า คุณจะต้องตื่นรู้แล้วนะ ปี 68 เร่งทำอะไรถ้าอยากทำให้ลงมือทำพรสวรรค์คู่มือมากับคุณแล้ว และนะคะพรแสวงคุณก็ต้องลงมือทำนั่นเองนะคะ เลือกเอานะคะสองทางเลือกให้คุณนะคะ ถ้าคุณเลือกนะคะ และนี่คือสิ่งที่คุณได้เลือกแล้วนั่นเอง โอกาสใหม่ๆ The Sun นะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะกำลังก้าวไปสู่ยุคใหม่ ยุคที่คนอื่นจะมีความศรัทธาคุณมากขึ้นนั่นเองต่อค่ะ Five of Cups นะคะ ทิ้งบางสิ่งนะคะ ในเรื่องความรักหรือเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ คุณอยากมีแสงสว่างแห่งวันใหม่ The Sun กำลังจะมาเปลี่ยนแปลง Five of Cups ความผิดหวังความเสียใจที่ผ่านมาให้เรียนรู้ให้รู้ว่ามันเป็นอดีตแล้วก็นะคะ เมื่อรู้สึกว่านะคะ ชีวิตของคุณมันแตกสลายมันอ่อมมันยม ให้เข้าใจตัวเอง เรียนรู้แล้วนิ่งคิดอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากนะคะ ไม่ต้องไปฟังเสียงใครแล้วนะคะ คุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุด สิ่งที่คุณตรงนี้ขนาดนี้คุณทำอะไรอยู่นั่นแหละค่ะ รู้ใจตัวเองให้เร็วนะคะ แล้วก็คบตัวเองให้เป็นนั่นเองนะคะ รู้ตัวเองให้เร็ว คบตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วก็คุม control ตัวเองให้อยู่นะคะ รู้ตัวเองให้จริง แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ถ้าคุณคบตัวเองยังไม่ได้ ไม่รู้จิตใจตัวเองว่าต้องการอะไร คุณไม่ control ตัวเองนะคะ ปล่อยให้นะคะ สมองคิดไปนู่นคิดไปนี่ทำให้ตัวเองพลาดโอกาสมาหลายโอกาสแล้ว นับแต่นี้ให้คุณหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ตอนนี้นะคะไพ่มาเตือนสติว่าคบตัวเองให้ได้ แล้วจะใช้ตัวเองให้คุ้มเวลามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน คุมตัวเองให้ดูอยู่นะคะ เหมือนแก้วแตกสลาย เหมือนแก้วน้ำ5ใบนี้ แต่มันก็ยังมี1ใบ มันยังเหลือนะคะ ถึงแม้มันจะร้าวมันจะแตกแต่มันก็ยังเหลือ1ใบที่ให้คุณมีน้ำนะคะ ไว้กินนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คุณเป็นคนโชคดี นะคะหนึ่งในล้านที่คุณจะโชคดีได้เจอคลิปนี้นั่นเองนะคะ เพราะหลายๆคนเขาก็หาทางออกในชีวิตไม่เจอ เมื่อคุณได้เจอคลิปนี้ นี่คือทางออกในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ คุณได้เรียนรู้และหาทางออกกับชีวิตคุณได้ แม้คุณว่าจะเจอสามดาบก็ตาม นี่คุณกำลังศึกษาหาทางออกพรสวรรค์จะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจาก Three of Swords และ Five of Cups นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Five of Pentacles นะคะ Five การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ถ้าคุณ นะคะ คุมตัวเองไม่อยู่นะคะ แล้วก็รู้ตัวเองไม่จริง มัวแต่ฟังนะคะคำคนอื่นนินทาคำคนอื่นครหา คุณก็จะไม่ได้หลุดพ้นออกจากสิ่งต่างๆที่คุณอยู่นะคะ แต่เมื่อคุณ control ตัวเองอยู่ Five of Pentacles คุณขาดแคลนอยู่ใช่ไหม คุณขาดสภาพคล่องเรื่องการเงินอยู่ใช่ไหมนะคะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ นี่ Five of Pentacles คุณได้หลุดพ้นหนทางใหม่ๆของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือแสงสว่างแห่งวันใหม่ ถึงคุณจะขาดแคลนแต่คุณก็มีนะคะ ไฟแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเลือกเกิดมาที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ แสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว นั่นเองนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณมีแต่คนอื่นไม่มีและคนอื่นอิจฉา ทำไมเขาต้องอิจฉาในเมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหา จำไว้นะคะ คนหลายๆคน เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาจะตั้งสติไม่อยู่กลายเป็นโรคซึมเศร้าแต่คุณโชคดีมากแค่ไหนทำให้คุณ balance ชีวิตเข้าใจตัวเองมากขึ้นไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่ตุยไม่ทำร้ายตัวเองนั่นเองค่ะแม้คุณจะเป็น Five of Cups แม้คุณจะเป็น Five of Pentacles แต่คุณก็สามารถนะคะ balance เรื่องรายรับรายจ่ายสถานะการเงินคุณได้จริงไหมคะนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะแสงตะวันแห่งวันใหม่นะคะภพตนุของคุณก็คือ Five of Pentacles เมื่อคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะความขาดแคลนความสุขครั้งใหม่จะเข้ามาหาคุณแสงตะวันแห่งวันใหม่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสิ่งใหม่ๆนะคะถ้าคุณเป็นมีครอบครัวคุณกำลังจะมี baby นะคะคุณจะได้แต่งงานแต่ถ้าใครแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วลูกคุณกำลังจะนำพาความสุขมาให้คุณนั่นเองนี่คือ The Sun แล้วก็ The Empress นะคะคุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองตลอดเวลาได้พรสวรรค์จะนำพาคุณ balance ชีวิตตัวเองคุณคุมตัวเองคุณรู้ตัวเองว่าต้องการอะไรคุณสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณนึกนะคะตอนที่คุณท้องแล้วคุณสร้างความสุขคุณอยากให้ลูกคุณสุขภาพแข็งแรงมีครบ32คุณก็รับแต่พลังงานดีๆนั่นเองนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณจะได้รับ The Empress ได้มาจากพระแม่ธรณีพระแม่ลักษมีพรสวรรค์ที่คุณได้มาจากจักรวาลพรสวรรค์ที่คุณได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรนี่คือพรสวรรค์และพรแสวงนั่นเองนะคะสิ่งที่คนอื่นเขาโคตรอิจฉาคุณเลยนั่นเองนะคะแล้วเขาก็อยากมีแบบคุณเขามองคุณเป็นไอดอลต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะจงสร้างแสงสว่างให้กับตัวเองนี่คืออะไรคะสิ่งที่คุณจะได้มาคุณกำลังเมื่อคุณเข้าใจตัวเองเมื่อคุณรู้ว่าพรสวรรค์ตัวเองอยู่ตรงไหนเข้าไปหาพรสวรรค์ตัวเองให้ใกล้ๆเมื่อเข้าไปใกล้แล้วนี่คือแสงสว่างอย่าทำตัวเป็นเหมือนไฟฉายนะคะอย่าทำตัวเป็นเหมือนไฟฉายแต่จงทำตัวให้เหมือนตะเกียง นะคะตะเกียงนะคะจะส่องสว่างให้กับทั่วทิศแต่ไฟฉายไม่สามารถให้ความสว่างกับตัวเองได้นะคะเพราะว่าไฟฉายให้แสงสว่างกับคนอื่นได้แต่ไฟฉายไม่สามารถให้แสงสว่างกับตัวเองได้แต่คุณทำตัวเหมือนตะเกียง ตะเกียงให้แสงสว่างกับคุณก่อนเสมอให้กับคนที่เป็นคนจุดก่อนเสมอเพราะคุณเป็นคนถือตะเกียงนี้เองนั่นเองนะคะนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้มานะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะการตั้งตัวชีวิตใหม่การงานใหม่ๆธุรกิจของคุณนะคะเหมือนคุณผ่านโปรในชีวิตแล้วอุปสรรคปัญหาเรื่องความขาดแคลนเรื่องความอ่อมความยมคุณคุมตัวเองได้แล้วคุณเข้าใจตัวเองได้แล้วว่าคุณทำไมถึงเจอความขาดแคลนถึงเจอปัญหาในครั้งนี้นั่นเองนะคะและนี่คือ ความสุขครั้งใหม่คุณโชคดีเราบอกเลยว่าคุณโชคดีเพราะคลิปนี้มาเพื่อคุณโดยตรงมาเพื่อบอกในสิ่งที่คุณเจอณขณะนี้ตอนนี้ไม่ว่าคุณอ่อมคุณยมคุณเจอปัญหาหนักแค่ไหนแสงตะวันแห่งวันใหม่กำลังก้าวมาสู่ในชีวิตคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ไปโอปัญหานะคะปัญหาของคุณดีค่ะ นะคะถึงเจอปัญหาร้ายขนาดไหน Five of Wands นะคะ Page of Wands แล้วก็ Five of Wands ปัญหาเรื่องการงานนะคะแน่นอนแหละมันจะต้องมีปัญหา คนสองคนคนอยู่ในองค์กรมากๆมันก็คือลิ้นกับฟันนะคะเมื่อเราไม่ใช้อารมณ์เราใช้นะคะคำอธิบายนะคะเราใช้ข้อมูลที่เป็นจริงมาอธิบายนะคะซึ่งกันและกันเมื่อนั้นมันจะจบลงได้ดี Five of Wands ก็คือ Five of Wands ปัญหาเรื่องการงานนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการเจรจาจงใช้เหตุผลในการเจรจานั่นเองค่ะแล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยความสุขนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณมีคุณสามารถเจรจาแม้จะเป็นงานยากๆโปรเจกต์ยากๆถ้าคุณไม่เอาอารมณ์ไปร่วมแต่คุณใช้เหตุผลในการนะคะเจรจาต่อรองนะคะในองค์กรของคุณเมื่อนั้นคุณจะพบว่าคุณนี่แหละคือ number one คุณนี่แหละคือ number one ขององค์กรนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือการก้าวไปสู่เป้าหมายใหม่ของคุณ The Chariot แม้ในยามค่ำคืนคนอื่นเขาจะหลับจะนอนแต่เป้าหมายของคุณนะคะในยามค่ำคืนคุณคิดว่าตอนค่ำคืนเนี่ยนะคะคุณจะมี พลังงานบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะทำงานตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหสมองโล่งมากเลย Chariot เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหนคะนะคะและนี่คือปี68ปี2025เป้าหมายของคุณอยู่ในปี2025นี้แหละค่ะ The Chariot การเดินทางแม้ในยามค่ำคืนการเดินทางครั้งนี้เดินทางไปสู่เป้าหมายสิ่งที่คนอื่นไม่มีเป้าหมายแต่คุณมีเป้าหมายเป้าหมายของคุณคุณรู้ดีว่าเป้าหมายนั้นจะนำพาให้คุณได้รับสิ่งใดนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณมีเหนือล้นมากกว่าใครๆแม้คุณจะเจออุปสรรคและปัญหามากมายขนาดไหนก็ตามนะคะพรสวรรค์ยิ่งคุณมีบารมียิ่งคุณมีพรสวรรค์เยอะๆมันเป็นบทพิสูจน์ให้คุณได้เรียนรู้ว่าคนแต่ละคนมีนิสัยไม่เหมือนกันคนแต่ละคนร้อยพ่อพันแม่แล้วทำไมคุณจะต้องเอาตัวเอง ไปผูกติดกับคำพูดของคนนั้นคำพูดของคนนี้นะคะทำสร้างตัวเองให้มีความสุขก็พอแล้วนั่นเองนะคะแล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน 1,000,000%ค่ะนะคะความทุกข์ความอ่อมความยมอะไรก็ตามแต่ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อคุณได้เรียนรู้เมื่อคุณได้เรียนรู้นะคะเป้าหมายของคุณคืออะไรคะรู้ไหมคะเป้าหมายของคุณคือครอบครัวของคุณมีความสุขไม่มีอะไรจะดีเท่านี้อีกมาแล้วนะคะเข้าใจนะคะสิ่งที่คุณเจอณขณะนี้ตอนนี้มาเพื่อทดสอบคุณและบททดสอบของคุณกำลังจะจบลงภายในเร็ววันนี้และถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ให้คุณเข้าใจเหตุการณ์ที่คุณเจอไม่ว่าจะเจอตอนไหนคุณโคตรโชคดีเพราะคลิปนี้มาบอกเหตุผลที่คุณต้องเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างและมันก็เป็นคำตอบที่คุณได้เจอคำตอบของคุณสักทีคุณหามาเนิ่นนานแล้วว่าทำไมคุณต้องเจอนะคะต้องเจอความขาดแคลนต้องเจอปัญหาอุปสรรคโน่นนี่นั่นและนี่คือคำตอบของคุณเมื่อคุณได้ไขข้อข้องใจรหัสลับ นะคะในชีวิตคุณความสุขก็จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขนี่คือ Ten of Cups นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะบังเกิดกับคุณในปี 68 เข้าใจตัวเองให้เร็วเพราะพรสวรรค์อยู่กับตัวคุณคุณเกิดมาโชคดีหลายๆคนอยากมีพรสวรรค์และคุณเป็นคนพรแสวงแต่ช่วงเวลาระยะหนึ่งนะคะพรแสวงของคุณหายไปเพราะอะไรคะเพราะจิตคุณไม่นิ่งคุณเอานะคะจิตของคุณนะคะไปฟังคนอื่นพูดนู่นนี่นั่นจิตของคุณก็เติมพลังงานลบเข้าใส่ตัวเองเข้าใส่ตัวเองนับจากนี้ที่คุณมาดูคลิปนี้พลังงานเป็นของคุณล้วนๆต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือรางวัลจัตติกนี่คือรางวัลของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับชีวิตคุณคุณได้รับความยุติธรรมแล้วค่ะนะคะถ้าคุณได้ดูคลิปนี้คุณเข้าใจตัวเองคุณหาตัวเองเจอและคุณก็ control ตัวเองได้เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องเจอคนหลายๆคนเจอมากกว่าคุณอีกและนี่คือสิ่งที่คุณได้รับนั่นเองนะคะนี่คือจัตติกเงินรางวัล60ล้าน70ล้านจัตติกครั้งนี้เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยความเซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะและมันจะเกิดยิ่งคุณนะคะหาตัวเองให้พบคบตัวเองให้ได้เข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรในเมื่อรู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์พกพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดเมื่อนั้นเอาพรสวรรค์ที่มันอยู่ใต้เบื้องลึกของคุณอะดึงมันออกมาดึงมันออกมาค่ะแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเงินกองอยู่ตรงหน้าคุณ จัตติครั้งนี้มาเพื่อบอกว่าเงินอยู่ข้างหน้าคุณอยู่ตรงหน้าคุณคุณจะหยิบหรือว่าคุณจะปล่อยวางให้คนอื่นมาหยิบเอาไปนั่นเองนะคะความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะนี่คือนะคะสิ่งที่คุณมีแต่คนอื่นโคตรจะอิจฉาคุณเลยนะคะที่เขาไม่ได้ดูคลิปนี้แล้วเขาไม่รู้ว่าพรสวรรค์ของเขาคืออะไร ทำไมเขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ บางคนไม่รู้คุณค่าของตัวเอง เมื่อไม่รู้คุณค่าของตัวเอง ก็นำพาให้ตัวเองไปสู่จุดจบที่ไม่มีอะไรดี มีแต่คำสาปแช่งตัวเอง นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ The Tower มาเพื่อจบ ดาวราหูมาเพื่อเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสมาเพื่อเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ชีวิตคุณก็เหมือนต้นไม้ ต้นไม้ต้นใหญ่เมื่อมันโดนสายฟ้าฟาด มันจะฟาดลงแรงก็จริง แต่มันจะเกิดสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมานั่นเองนะคะ การเกิดครั้งนี้ The Tower จบก็จริง แต่มันจะมีสิ่งใหม่ๆ ให้คุณได้เรียนรู้นั่นเองนะคะ จัดติดต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เราบอกแล้วไงว่า The Tower The Tower ถ้าคุณรู้ว่า The Tower มาเพื่อจบให้คุณ มันคือบทเรียนค่ะ เหมือนชีวิตคุณ The Tower มันให้คุณได้รู้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ ให้คุณได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่มันจะสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณนะคะ มันจะเกิดเป็นเงินเป็นทองของคุณอย่างที่แท้จริง นั่นเองนะคะ นี่คือ King of Pentacles นะคะ เมื่อคุณใช้เหตุใช้ผลในการเจรจาเรื่องการงานของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับ King of Pentacles คุณจะทำงานตอนไหนเวลาไหนก็ได้นะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่คุณแล้ว เข้าใจตัวเองให้เป็นเรียนรู้นะคะ และก็ต้องเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลของนะคะ ของคู่สัญญาของคู่ค้า รู้เขารู้เรานั่นเองนะคะ นี่คือ การเงินนะคะ การเงินของคุณธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณได้มาคุณจะขอบคุณอุปสรรคปัญหา เราบอกเลยว่าคุณที่เจอคลิปนี้ คุณเจอปัญหาแบบหนักหน่วง นี่คือการเปลี่ยนแปลง คุณมีสิ่งที่คนอื่นอยากจะมีเหมือนคุณก็คือสติปัญญา พรสวรรค์และก็พรแสวง คุณดูดีคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นคนที่ balance คุณเข้าใจ balance ชีวิต คุณ control ตัวเองอยู่นับจากนี้ตั้งแต่คุณได้ดูคลิปนี้ คุณจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่อ่อนแอ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ และพรแสวงอยู่ในตัวคุณ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จำไว้นะคะ คุณอย่าอ้อนวอนให้โชคชะตาเข้ามาช่วยคุณต้องช่วยตัวเองก่อน โลกจะไม่เข้าข้างคุณตราบใดที่คุณยังอ่อนแอ โลกจะเหวี่ยงมาหาคุณเมื่อคุณตั้งสติได้ เมื่อคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง โลกจะหันมาหาคุณแสงสว่างจะส่องมาทางคุณนะคะ ตะวันนะคะ พระอาทิตย์จะส่องมาทางคุณ ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้มแข็งนั่นเองนะคะ โคตรโชคดีคุณได้ดูคลิปนี้นะ เราบอกเลยว่าคุณโคตรโชคดีค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อคุณ balance ชีวิต เมื่อคุณเข้าใจตัวเอง อย่าไปเข้าใจคนอื่นมากนัก ให้คุณเข้าใจตัวเอง The High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นับจากนี้นะคะ จงเรียนรู้และเข้าใจคุณเอง คุณเป็นคนมีโคตรมีพรสวรรค์เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย The High Priestess คือราชินีพระจันทร์ คุณเข้าใจคนอื่นมามากแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้แล้วค่ะ การที่คุณเจอแบบนี้มันเพื่อให้คุณได้เรียนรู้บททดสอบในชีวิตของคุณ นั่นเองว่าคุณเอาอยู่ไหม ถ้าคุณเอาไม่อยู่คุณก็ต้องเจอสถานการณ์ตอนนั้น แบบนี้ตลอดไป ตอนนี้คุณเอาอยู่แล้วค่ะ ขอไพ่ใบสุดท้ายค่ะ Nine of Cups ความสุขจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายเขียนนะคะ เขียนตำรับตำราความสุขนะคะ Nine of Cups นะคะ ความสุขจะเข้ามาหาคุณมากๆ สิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะ คุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตอนไหนเวลาไหนนะคะ แล้วโอกาสใหม่ๆ เมื่อคุณสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ ความสุขนั้นจะเบ่งบานนะคะ จะกระจายแผ่ไพศาลส่งให้ไปถึงคนอื่นด้วย สุขให้คุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ คุณมีพรสวรรค์ของคุณพรสวรรค์กำลังจะเหวี่ยงมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้นั่นเองนะคะ ขออีกสักใบได้ไหมคะ ถามว่าอยากจบไหมอยากจบค่ะ ขอบคุณค่ะทำไมว่าเราอยากจบไหม เราบอกว่าอยากจบ แต่มันเหมือนแบบว่า ยังไม่จบ ยังไม่จบอะไรเงี้ยค่ะ มันค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณ control balance ชีวิตของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บารมีของคุณบังเกิดแล้ว สิ่งที่คุณจะได้มานะคะ สิ่งที่คุณจะได้มา The Tower มันสิ้นสุดแล้ว แสงตะวันแห่งวันใหม่ King of Pentacles และ Queen of Pentacles ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับคุณในปี 68 ครอบครัวของคุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะ balance เข้าใจตัวเอง พรสวรรค์อยู่ที่ตัวคุณ และคุณต้องแสวง balance ชีวิตตัวเองให้ได้ รู้ตัวเองให้เร็วนะคะ หาตัวเองให้พบว่าคุณต้องการอะไร คบตัวเองให้ได้ ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาคบกับคุณ คุณต้องคบ คนในจิตใจคุณให้ได้ก่อนนะคะ ใช้ตัวเองให้คุ้มนะคะ สมองมือร่างกายทุกอย่างใช้ตัวเองให้คุ้ม แล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกนั่นเองนะคะ คุมตัวเองให้อยู่นะคะ เวลาเราจะใช้เงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็รู้ตัวเองให้จริง แล้วสิ่งนั้นจะมาหาคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นเศรษฐีนี เป็นราชาเงินและราชินีถือเหรียญ ไม่ได้มาออกมาง่ายๆ ราชินีถือเหรียญและราชาถือเหรียญ ความสุขนะคะ เมื่อคุณ balance นี่แหละค่ะ สิ่งที่คนอื่นกำลังจะเข้ามาอิจฉาคุณ และมาขอนะคะ ว่าคุณทำยังไง คุณถึงประสบความสำเร็จได้เป็นราชินี ถือเหรียญและราชาถือเหรียญคลิปนี้คุณเซฟไว้เลยนะคะ เราตลอดทั้งปีนี้นะคะ ความสุขความทุกข์กำลังจะผ่านเปลี่ยนไป 5 5 5 คุณเห็นอะไรไหมคะ นี่คือเดือน 5 การจุดเปลี่ยนของคุณ 5 of Cup Five of Cup Five of Pentacles การเงินแล้วก็เรื่องการงานที่มันมีปัญหาหนักหน่วง คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาที่หนักหน่วงนี้ ทั้ง 3 ปัญหา การเงิน การงานนะคะ แล้วก็ความสุขในครอบครัวภายในเดือน 5 เดือนธันวาคมนี้แหละค่ะ เพราะดาวตรีเทพต่างๆกำลังมีการเปลี่ยนแปลง แล้วสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วอย่าลืมตัวตนของคุณ เราทำไมเราถึงบอกให้เซฟ เพราะบางคนอาจจะลืม คุณอาจเสพคืนนี้วันนี้หรือเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอคุณเสพไปแล้ว เสพสื่อนี้ไปแล้ว คุณก็อาจจะทิ้งสื่อนี้ไป แต่ถ้าคลิปนี้อยู่กับคุณตลอดเวลา ให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจว่านี่คือคลิปของคุณ และคุณจะได้ไม่หลงเริงในอำนาจ คุณมีพรสวรรค์จงใช้พรสวรรค์ให้เป็นเท่านั้นเองค่ะ แล้วความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขจะเกิดกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้หญิงเงินทองเป็นกอบกันกำถ้าคุณกำลังจะมีเบบีเบบีของคุณนำเงินนำทองมาสู่คุณนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะ มหาเศรษฐี มหาราณี มหาราชา ราชาโชค และเทวีโชค นั่นเองวันครอบครัวของคุณก็จะเป็นมีแต่ความสุขนั่นเอง วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี